We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. Bob Paisley and Bill
สวัสดีครับ มาพบกับเฮียออสในวิเคราะห์ราคาฟุตบอล วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 30 สิงหานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะ พร้อมเข้ากลุ่มนะครับที่เราแจกบินบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ ในกลุ่มนะครับบวกกระจายกันทุกวันนะ โอเคครับมาเข้าเรื่องกันนะ คืนนี้นะครับเราจะอยู่ที่บอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ เวลาตี 2นะครับแบรนด์นะครับสเตทแบรนด์จะเจอกับโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับ ก็โอลิมปิกมาร์กเซยนะครับ เป็นการแข่งนัดแรกของฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนแบรนด์นะครับเป็นการแข่งนัดที่2นะครับ นัดแรกแบรนด์ก็แพ้ไป4 ประตูนะครับ ส่วน โอลิมปิกมาร์กเซยนะครับแข่งนัดแรกเดี๋ยวเราไปดูสถิติของคู่นี้กันก่อนนะครับ นี่ครับโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับ5เกมล่าสุดที่เจอกับสเตทแบรนด์นะครับ ก็โอลิมปิกมาร์กเซยก็เป็นฝ่ายกำชัยไปได้ถึง3เกมนะครับ แล้วก็เสมอไป1เกมแล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับ4จาก5เกมล่าสุดก็แตกนะครับ บินแตกไป4บินแล้วก็ตายแค่บินเดียวนะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ5เกมล่าสุดนะครับบินแตกไป2นะครับตายไป3นะครับ โดยเฉพาะเกมล่าสุดนะครับ มายิงกันครึ่งหลังถึง3ประตูเลยนะก็ต้องลุ้นกันนะครับ คืนนี้ว่าคู่นี้นะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็เฉลี่ยแล้วเกมนึงยิงประมาณ2ลูกนะยิงประมาณ2ลูกนะครับต้องดูราคาว่าเปิดมาเยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวไปดูสถิติของสเตทแบรนด์นะครับ5เกมล่าสุดของสเตทแบรนด์นะครับ ชนะ2นะครับแล้วก็แพ้ไป2แล้วก็เสมอ1นะครับเกมล่าสุดนะครับเกมนัดเปิดฤดูกาลนะก็แพ้นิมไป4-0นะครับสกอร์สูงแรกก็แตกไปนะครับสกอร์สูงเต็มเกมก็แตกด้วยนะครับเพราะว่ายิงกันถึง4ประตูนะส่วนสกอร์สูงเต็มเกมของนิมนะครับ4จาก5เกมล่าสุดบินแตกไป4บินนะครับแล้วก็ตายไปแค่บินเดียวส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับบินแตก4เหมือนกันนะครับตายไปแค่บินเดียวนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับแบรนด์นะครับก็ค่อนข้างจะโดนยิงเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ค่อนข้างจะโดนยิงเยอะอยู่พอสมควรนะเดี๋ยวไปดูสถิติของโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับคืนนี้โอลิมปิกมาร์กเซยจะออกไปเยือนนะ ก็5เกมล่าสุดของโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับชนะ3แพ้2นะครับเกมล่าสุดก็ชนะนิมไปได้1-0นะครับ ชนะนิมไปได้1-0นะครับสูงแรกก็แตกไปนะครับแต่ว่าสูงเต็มเกมไม่แตกนะครับเพราะยิงกันแค่ประตูเดียวทั้งเกมนะส่วนสกอร์สูงแรกของนิมนะครับ5เกมล่าสุดบินแตกหมดเลยนะครับ บินแตกหมดเลยเข้าทุกบินนะครับเข้าทุกบินนะครับยิงเยอะนะครับต้องบอกว่าโอลิมปิกมาร์กเซยยิงเยอะอยู่ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ5เกมล่าสุดนะครับแตกไป3นะครับแล้วก็ตายไป2นะครับ2บินที่ตายก็เป็นบิน2เกมล่าสุดนะครับ ที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแพ้บาเยิร์นมิวนิกไป1-0แล้วก็ไปชนะนิมไปได้1-0เหมือนกันนะครับ คืนนี้จะเป็น เกมนัดแรกของโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะ ราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็นโอลิมปิก มาร์กเซยนะครับต่อไปที่ปปนะครับน้ำ82นะครับถือว่าเป็นน้ำน้ำเงินนะครับน้ำสวยนะเพราะฉะนั้นนะครับเห็นราคาขนาดนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับก็กดไปได้เลยนะครับบอลเต็งนะครับเฮียขออยู่ฝั่งโอลิมปิก มาร์กเซยนะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็2ลูกครึ่งควบ3นะครับน้ำเท่ากันเลยนะครับน้ำเท่ากันเลยที่น้ำ94นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ราคานี้ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะครับแต่ดูจากสถิติแล้วทั้งคู่นะครับยิงเยอะด้วยแล้วก็โดนยิงเยอะด้วยเพราะฉะนั้นนะครับ3ลูกไม่น่าจะมีปัญหานะครับ สกอร์สูงเต็มเกม2ลูกครึ่งกดได้เลยนะครับกดได้นะ แล้วก็ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งแล้วก็1ลูกนะครับเฮียแนะนำให้อยู่ที่สกอร์สูงแรก1ลูกนะครับมีโอกาสกินเต็มนะครับแล้วก็มีโอกาสยกนะครับถ้าเยอะกว่านั้นก็ไม่แนะนำนะครับ สรุปว่าคืนนี้นะครับบอลเต็งนะครับเฮียจะขออยู่ฝั่งโอลิมปิก มาร์กเซยนะครับที่น้ำ82นะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกม2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็สกอร์สูงแรกที่1ลูกนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะถ้ามีวันแข่งนะครับ กดลิงก์ด้านล่างมาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ และในกลุ่ม VIP เรายังแจกของขวัญนะครับเป็นแก้วเยติเป็นลำโพงบลูทูธแล้วก็เป็นหูฟังบลูทูธแล้วก็นาฬิกาดิจิตอลด้วยนะครับเข้าไปลุ้นรับของรางวัลกันในกลุ่ม VIP นะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ